ต่อไปข้อที่สิบนะคะ เขาบอกว่าถ้า ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความยาวด้านคู่ขนานของทั้งทั้งสองนะคะ ลดลงด้านละ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราหา หาว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูรูปเดิมนะคะ ถ้าให้รูปเดิมเนี่ย ถ้าให้รูปเดิมนะคะ อ่ะ เดิม อันนี้นะคะก็จะมีความสูง กับด้านคู่ขนานนะคะ ด้านคู่ขนาน อ่ะ ถ้าให้เป็นความสูงเนี่ย ความสูงนะคะ เดิมเนี่ยให้เป็นสิบก็แล้วกันนะคะ เป็นสิบ แล้วก็ด้านคู่ขนานนะคะ มันก็จะมีอยู่สองด้าน ให้ด้านนึงเนี่ยเป็นสิบกับอีกด้านนึงนะคะ เป็นยี่สิบก็แล้วกัน เพราะว่ามันต้อง ให้แบบมันไม่เท่ากันนะคะ โอเค ตาม คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมคางหมูเลย แล้วก็ต่อไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นอันใหม่ โอเค อันใหม่นะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ความสูงเนี่ย ความสูงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วน หนึ่งร้อย เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคือจาก หนึ่งร้อย เนี่ยก็บวกไปอีก ห้าสิบ แล้วก็จากนั้นก็คูณ สิบ ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะตัดเลขได้ ก็จะเหลือเป็น สิบห้า นั่นเองนะคะ เท่ากับ สิบห้า อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น สิบห้า ด้านคู่ขนานนะคะ ลดลงด้านละ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาดูที่ด้านแรกกันก่อน ด้านแรกนะคะ ก็คือจะเป็น เอ่อ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือเป็น เก้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็คูณกับ สิบ นะคะ ก็คือจะได้เป็น ตัดเลขก็จะเหลือเป็น เก้า นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย กับอันนี้นะคะจะเป็น เก้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็คูณกับ สิบ สิบ คูณกับ ยี่สิบ นะคะ โอเค ตัดเลขก็จะได้เป็น สิบแปด นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเหลือเป็น เก้า แล้วก็ สิบแปด นั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็เราจะมาหาพื้นที่อันเก่าก่อนนะคะ พื้นที่เดิมเนี่ย พื้นที่เดิม ก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณสูงนะคะ ก็คือจะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบ คูณยี่สิบนะคะ โอเค เอ้ย ตรงนี้คูณ สามสิบ นะคะ เพราะว่า สิบ บวก ยี่สิบ ได้ สามสิบ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง ต่อไปนะคะ ต่อไปพื้นที่สีเขียวอันใหม่นะคะ ก็คือจะได้เป็น เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีชมพูก็แล้วกันนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบห้าคูณกับยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะได้เป็น อันนี้จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง สิบห้าคูณกับยี่สิบเจ็ดจะได้เป็นสี่ร้อยห้านะคะ หารกันก็จะเหลือเป็นสองร้อยสองจุดห้านั่นเองนะคะ แล้วก็จากนั้นอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เราจะแบ่งนิดนึง โอเค ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็น เอ่อ เพิ่มขึ้นนะคะ เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะคะ อ่า เขียนย่อแบบนี้ แล้วก็เราจะได้เป็น สองร้อยสองจุดห้า นะคะ ก็คือพื้นที่ใหม่ลบเก่า แล้วก็ส่วนด้วยพื้นที่เก่านะคะ แล้วก็คูณหนึ่งร้อย ก็จะได้เป็น สองร้อย สองร้อยสองจุดห้า ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง จากนั้นก็คูณหนึ่งร้อยนะคะ อุ๊ย อ่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ จะคูณหนึ่งร้อย จากนั้นเราก็จะตัดเลขนะคะ ตัดเลขตรงนี้จะเหลือเป็น เอ่อ สาม หารด้วยห้าสิบนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเหลือเป็นสอง โอเค แล้วก็จากนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ลบกันก็จะเหลือเป็น ห้าสิบสอง เอ่อ ห้าสิบสองจุดห้า นะคะ โอเค ก็จะเป็น ห้าสิบสองจุดห้า แล้วก็ส่วนด้วยสามคูณด้วยสองนะคะ คูณด้วยสองส่วนด้วยสาม โอเค จะได้แบบนี้ จากนั้นตรงนี้เนี่ยจะคูณกันได้เป็น ได้เป็นหนึ่งร้อยห้า แล้วก็ส่วนด้วยสามนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนด้วยสาม หนึ่งร้อยห้าส่วนด้วยสามจะได้เป็นสามสิบห้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ อ่า แป๊บหนึ่ง สามสิบห้า เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สามสิบห้า นะคะ โอเค